วิธีการทำให้คนเนี่ยหลงเสน่ห์คุณมากขึ้น ยิ่งคุณขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่นิดๆจะยิ่งโน้มน้าวใจให้เขาชอบคุณมากขึ้น อันนี้ครูคมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น จริงๆเรื่องนี้เนี่ย เดลคาร์เนกี้เขาเคยเขียนเอาไว้ในหนังสือของเขานะครับ มันเป็นผลนะครับของสมองเนี่ยนะครับเวลาที่เราขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่ เล็กๆน้อยๆนะครับจะทำให้คนรู้สึกว่ามีค่านะครับคนที่ช่วยเราจะรู้สึกว่า เราต้องมีอะไรดีเขาถึงจะอยากช่วยนะครับและสมองจะพยายามหาเหตุผลว่าทำไมถึงมาช่วยเรานะครับและมักจะสรุปว่าสมองของเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเขา คือสมองมันจะตีโพยตีพายเองจากตอนแรกไม่ชอบแต่พอคุณขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่นิดเดียวนะครับอย่าไปขอเยอะขอแบบนิดเดียวสมองจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้มันก็ไม่เลวนะเขาก็ดีขึ้นนะเพราะอะไรครับถ้าสมองได้ให้การช่วยเหลืออะไรเรามาแล้วสมองจะไม่อยากขัดแย้งในตัวเองและมันจะโน้มน้าวใจให้ชอบเราโดยอัตโนมัติ เหตุผลทางจิตวิทยาพบว่าเกิดจากความขัดแย้งในใจนะครับสมองต้องการหาเหตุผลมาอธิบายการกระทำของตัวเองเนี่ยที่นำไปสู่ความรู้สึกชอบนะครับ คนที่ตนเองสร้างความรู้สึกผูกพันโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นหมายความว่าเวลาเราไปขอความช่วยเหลือนิดเดียวแล้วเขาช่วยมาเนี่ยสมองจะรู้สึกว่า เรามีข้อดีอะไรบางอย่าง สมองมนุษย์มันจะคิดว่า มันจะชอบเราได้เหรอนะครับแค่ขอความช่วยเหลือนิดเดียวแต่อันนี้เป็นการ test มาแล้วนะครับจากหลายๆหลักจิตวิทยานะครับก็ confirm เหมือนกันว่า ถ้าเราขอความช่วยเหลืออะไรใครก็ตามแต่นิดเดียวคนคนนั้นจะมีแนวโน้มชอบคุณมากขึ้น มีสามข้อครับที่ควรขอความช่วยเหลือจากแฟนของคุณในเรื่องเล็กๆนะครับและจะทำให้เขาชอบเรามากขึ้นอย่างมหาศาล หนึ่งครับคือการขอคำแนะนำเรื่องหนังสือดีๆสักเล่มมีหนังสือเล่มไหนไหมที่พอจะแนะนำฉันได้บ้างนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิต อย่าไปขอเยอะครับนะขอแค่แนะนำชื่อหนังสืออะไรก็ตามแต่นิดเดียวพอครับ สองครับขอคำแนะนำในการเลือกเสื้อผ้าคุณมองว่าสีนี้หรือสีนี้ อันไหนดีมากกว่ากัน เคยมีการศึกษาพบว่ายิ่งคุณขอให้อีกฝ่ายช่วยคุณตัดสินใจในบางอย่าง คนจะผูกพันกับคุณมากขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา สามครับหรือเป็นเรื่องของการขอคำแนะนำนะครับ ด้านของแอปพลิเคชันอันนี้ครูคมใส่มาให้เฉพาะผู้ชายโดยเฉพาะเรื่องนี้ เพราะอะไรครับผู้หญิงจะมีการแต่งภาพได้สวย เพราะมันเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งครับที่ทำให้คุณหาเรื่องทักไปแล้วขอความช่วยเหลือเขาในเรื่องเล็กๆได้ครับนะครับเช่นขอคำแนะนำเรื่องของแอปพลิเคชันแอปไหนแต่งภาพสวยนู่นนี่ต่างๆมันจะทำให้คนรู้สึกดีกับเรามากขึ้น เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปด พันเก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ